แปลไทยโดยเพจ Alice มังงะสบายสบาย ฝากสนับสนุนเพจผู้แปลกันด้วยนะครับ มีอะไรกันแน่น่ะ ก็แค่อยากจะถามเธอหน่อยนะ ว่าตกลงฉันจะยกเลิกสัญญาดีไหม ฉันน่ะ เห็นจมปลักอยู่กับความเจ็บปวดที่เจียงหยุนเจ๋อมอบให้จนชินชาแล้ว เลยไม่อยากเข้าไปยุ่งวุ่นวายอีกแล้ว ทำเป็นมองไม่เห็นซะยังดีกว่า เพราะถึงยังไงถึงแม้ฉันจะเห็นเพื่อนของตัวเองกำลังเข้าไปในกองไฟ แต่ฉันก็ไม่มีปัญญาทำอะไรอยู่ดี ตอนนี้เธอคงจะรู้ชัดเจนทุกอย่างแล้วสินะ และดูเหมือนว่าจะยังเดินเกมต่อสู้ ฉันก็เลยอยากจะถามเธอ ถ้าฉันไม่ยกเลิกสัญญา แล้วฉันจะช่วยอะไรได้บ้างล่ะ ก่อนหน้าเนี่ยหัวเด็ดเทียนขาดยังไง เธอก็จะยกเลิกสัญญาให้ได้เลยไม่ใช่หรือไง ฉันเนี่ยเกลียดหยุนเจ๋อมากเท่าไหร่ ก็ยินดีที่จะช่วยเธอมากเท่านั้น หัวหน้ากู้คะ เอาเจียกัวก็มาสิ ผม นี่คือบทละครที่บริษัทเพิ่งได้รับมา มีสองเรื่อง เรื่องหนึ่งเป็นสมัยปัจจุบัน อีกเรื่องเป็นแนวย้อนยุคน่ะ ทั้งสองเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องที่นางเอกเป็นตัวเดินเรื่อง ฉันว่ามันเหมาะกับเธอมาก เธอลองดูนะ เลือกมาหนึ่งเรื่อง เธอเป็นนางเอก เรื่องหนึ่งคือพ่วงกับซี อีกเรื่องคือพ่วงกับเอล ไม่ธรรมดาทั้งคู่เลยนี่ อืมนั่นมันก็แน่นอนอยู่แล้ว เออ จริงด้วย เจียกัวเธอไปซื้อดอกไม้ที่ร้านดอกไม้มาช่อหนึ่งสิ เลือกแบบที่สวยที่สุดเลยนะ ให้คนรับไม่กล้าทิ้งลงขยะเลยนะ เออเออ ไปตอนนี้เลยเหรอคะ ใช่ รีบไปตอนนี้เลย และเธอต้องไปเองเท่านั้นนะ ช่อดอกไม้ใส่ในถุงขยะสีดำ เอามาให้ฉันที่นี่ จะซื้อดอกไม้ทำไมเหรอ ดอกไม้สวยๆก็ต้องคู่กับคนสวยๆนะสิ ห้องพักส่วนตัว คู่เฟิร์นเหยียน เฟิร์นเหยียน ดอกไม้ช่อเนี้ยเคาน์เตอร์ต้อนรับเพิ่งได้รับมาแน่ เธอดูสิ มีแฟนคลับเอาดอกไม้มาให้เธอแล้วนะ ดีใจกับเธอด้วยจริงๆ ที่มีแฟนคลับเพิ่มขึ้นนะ ดอกไม้เอามาถ่ายรูปเสร็จก็โยนลงถังขยะไปเหอะ ได้กลิ่นแล้วฉันปวดหัวน่ะ ฉันเพิ่งจะถ่ายคลิปช่องของตัวเองเสร็จ ยังไม่ทันได้ลงเลย งั้นก็ถ่ายลงพร้อมกันเลยนะ ส่วนตุ๊กตาไม่ต้องทิ้งนะ ตอนพักกลางวันเอามาหนุนก็ได้ เออนี่ แล้วเมื่อกี้ที่ฉันให้เธอตามไปฟังลู่หลานกับกู้เหลียงคุยกันน่ะ เธอได้ยินอะไรบ้างหรือเปล่า อยู่ห่างเกินไปอ่ะ ไม่ได้ยินอะไรเลย แต่เขาสองคนหัวเราะมีความสุขกันมากเลยนะ ดูท่าทางและอารมณ์ดีมากๆเลย เธอดูนี่สิ ฉันแอบถ่ายวิดีโอมาด้วยนะ เขาสองคนน่ะ คุยกันหยอกล้อกันอย่างมีความสุข อีกทั้งยังกอดยังหอมแก้มกันด้วย ปกติไม่เคยเห็นหัวหน้าคู่เป็นแบบนี้มาก่อนเลย ฉันส่งไปให้เธอแล้วนะ เธอดูเองก็แล้วกันนะ แปลกๆ รู้สึกเหมือนมีอะไรไม่ชอบมาพากล เธอตามพวกเขานานแค่ไหนละ น่าจะประมาณสิบนาทีได้แล้วมั้ง ตอนหลังพวกเขาสองคนก็กอดกอดลูบๆกัน แล้วก็เดินเข้าไปในห้องทำงานหัวหน้ากู้น่ะ กอดกอดลูบๆเหรอ <laughs> โจหยา ครั้งเนี้ยเธอได้ภาพที่สุดยอดมากๆเลยล่ะ ฉัน ฉันได้ภาพอะไรเหรอ เธอลองคิดดูสิว่าผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกแย่งว่าที่สามีไป แต่ทำไมถึงไม่เศร้าเลยล่ะ อะไรนะ ฉันไม่เข้าใจเธอหมายความว่ายังไง ตั้งแต่เล็กไม่ว่ากู้เหลียงมีอะไร ฉันก็จะแย่งมันมาแทบทุกอย่าง จากประสบการณ์ของฉันยังไงก็ก็ต้องรู้สึกเสียใจบ้างไม่มากก็น้อยแหละนะ แต่ครั้งเนี้ยก็ไม่มีการตอบสนองเลยสักนิด อีกทั้งยังคุยสนุกสนานเฮฮากับลู่หลานได้ตามปกติ เมื่อกี้ตอนลู่หลานเห็นฉันจับกู้เหลียง หน้าตาเขาดูโกรธมากๆ แล้วก็รีบปัดมือฉันออก อย่าบอกนะว่าเธอหมายความว่า กู้เหลียงไม่ได้รักพี่ยุนเจอ แต่คนที่เขารักคือลู่หลาน เพื่อนสนิทของเขาอย่างไงล่ะ ไม่งั้นเธอก็ลองคิดดูสิ สินค้าอย่างลู่หลานน่ะ มันจะดังได้ยังไง หุ่นฉันไม่ดีกว่านางเหรอ หน้ารูปแขกของฉันยังสวยกว่านางอีก สรุปง่ายๆก็คือ ที่นางดังได้ก็เพราะพี่สาวผู้มีจิตใจดีของฉัน คอยอุ้มชูดูแลนางอยู่ยังไงล่ะ ถ้าหมายถึงหัวหน้าคู่เป็นพวกชอบไม้ป่าเดียวกันน่ะเหรอ ไม่ บางทีอาจจะได้ทั้งสองเพศเลยล่ะ เธอคิดดูสิ ผู้อำนวยการศิลปินสุดเก่งกับศิลปินสุดฮอตภายใต้การดูแลของตัวเอง มีอะไรกันในบริษัทของว่าที่สามี ขนาดละครในทีวียังไม่กล้าสร้างบทแบบนี้เลย <laughs> จริงด้วย เพราะในวิดีโอน่ะ ลู่หลานเลียวหูกู้เหลียงด้วยนะ ตอนนั้นน่ะ กู้เหลียงตัวอ่อนและถ้วยไปหมดเลย แล้วก็ตีกันไปมาเหมือนกับหยอกล้อกันตามภาษาคนรักจริงๆ จากนั้นต่างคนต่างผลักเข้าไปห้องทำงาน เฟิร์นเหยียนจะเอาไงต่อดีล่ะ ยังต้องถามอีกเหรอ ก็ต้องส่งนางเข้ากระทู้เด็ดนะสิ อันดับกระทู้เด็ด ผู้อำนวยการศิลปินหญิงนอกใจแฟนคบกับสาวในสังกัด หืม รูปภาพคู่เหลียงนอกใจ คู่เหลียงกับลูกหลานมีความสัมพันธ์อะไรกัน คู่รักร่วมเพศในวงการ มีเรื่องกับบอสใหญ่เข้าแล้วทำไงดี วันนี้ผู้ชายฮอตโพสต์กระทู้เด็ดหรือยัง ตอนนี้ในโซเชียลรุมด่าเธอไม่เหลือชิ้นดีเลยนะ แต่ทำไมดูเธอไม่ร้อนเนื้อร้อนตัวอะไรเลยล่ะ ฉันพี่สาวคนเนี้ยอยู่ในวงการบันเทิงมาหลายปีขนาดเนี้ย เรื่องที่หนักหนาสาหัสกว่าเนี้ยฉันก็ผ่านมันมาแล้ว เรื่องจิบๆแค่เนี้ยฉันไม่สนใจให้เสียเวลาหรอกนะ แต่ผมไม่ชอบให้คุณถูกด่าแบบนี้นี่ พี่หยุนเจ๋อ ฉันเห็นพี่กู้เหลียงควงผู้ชายคนนึงเข้าไปในร้านอาหารนี้ด้วยนะ <laughs> โลกนี้แคบจริงๆ ฉันน่ะกลัวว่าเธอจะไม่กล้าเข้ามามากกว่าคู่เฟิร์นเหยียน มันนี่ อีกเดี๋ยวนะก็ทำแบบนี้แบบนี้เข้าใจหรือยัง อืม เข้าใจแล้ว <laughs> กู้เหลียง นี่มันคืออะไร เธอจะเย็นชากับฉันน่ะได้ แต่จะมาทำพฤติกรรมเป็นมลทินกับศิลปินของบริษัทแบบนี้ไม่ได้นะ พี่ยุนเจอคะอย่าโกรธไปเลยนะคะ ถ้าเกิดมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดขึ้นมาล่ะคะ บริษัทเจบันเทิง เป็นบริษัทที่ฉันสร้างให้ยิ่งใหญ่ขึ้นมาเองกับมือ แล้วฉันจะทำลายได้ยังไงล่ะ เอากระทู้เด็ดเปลี่ยนประเด็นไปแล้วนี่ อะไร ฟุบ จริงๆนะพวกคุณดูสิ เป็นไปไม่ได้ สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น พี่หยุนเจ๋อไปรีบเข้าไปดูในเว็บปอของลูกหลานเร็วเข้า ฟุบ สวัสดีค่ะทุกคน คิดถึงฉันบ้างหรือเปล่า บรรดาคนน่ารักทั้งหลายไม่เจอกันตั้งนานเลยเนาะ พอดีฉันไปรับละครเรื่องใหม่มาแน่ รักร่วมเพศออกไปจากวงการบันเทิงซะ ยินดีต้อนรับนางฟ้ากลับมา ละครใหม่ของเทพธิดา ละครเรื่องนี้เป็นแนวแบบรักร่วมเพศ ซึ่งเป็นบทที่ท้าทายความสามารถของฉันมาก ก็เลยรับบทเล่นละครเรื่องนี้นะคะ ไม่เพียงแต่อยากจะเป็นกระบอกเสียงให้กับคนกลุ่มเหล่านั้น แต่ยังอยากจะส่งต่อเรื่องราวของพวกเขาให้คนอื่นๆได้รับรู้และเข้าใจด้วย ลู่หลานนางฟ้าตลอดกาล ถูกต้องเพื่อสิทธิที่เท่าเทียมกันเรารักเธอนะ นางฟ้าเยี่ยมที่สุดเลย แย่เป็นการเบียดเบียนความรู้สึกแฟนคลับ โลกเป็นสิ่งที่มีสีสันอยู่แล้ว โปรดใช้สายตาแห่งความเป็นธรรมในการปฏิบัติต่อพวกเขา อย่าปล่อยให้จิตใจด้านลบของตัวเองมาทำลายจิตใจของผู้อื่นนะ เนื่องจากวันนี้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานา จึงเป็นเหตุให้ละครดัดแปลงเรื่องนี้ถูกประกาศก่อนกำหนดผ่านไลฟ์สดของฉัน ขอให้ทุกคนรู้ไว้ด้วยนะคะ ว่าข้อเสนอสำหรับละครเนี้ยถูกเสนอโดยผู้อำนวยการสร้างกู้เหลียง ซึ่งเป็นเพื่อนรักของฉันเอง หากไม่มีการสนับสนุนจากเขา ฉันก็คงไม่มีความกล้าที่จะรับละครเรื่องนี้มาแน่นอนค่ะ ที่แจ๊กู้เหลียงเป็นคนเสนอนี่เอง แล้วใครเป็นคนปล่อยข่าวกันแน่ งานวันนี้ฉันจะขอพูดแทนเพื่อนรักของฉันหน่อยนะ ขอประณามผู้ประสงค์ร้ายที่แพร่ข่าวลือให้กับฉันกับเพื่อนรักของฉันเสียหาย ปิดเถอะค่ะ พี่หยุนเจ๋อ งานพวกเธอสองคนลองพูดมาหน่อยสิ ว่าใครกันแน่ที่เป็นตัวทำลายบริษัทนะ ทำไมกู้เหลียงถึงเตรียมตัวไว้ล่วงหน้าได้ทันนะ หรือโจเหยามาจากหลังฉัน ในเมื่อเป็นเรื่องเข้าใจผิดกัน งั้นการที่ได้รู้ความจริงชัดเจนแบบเนี้ยมันก็ดีแล้วนะคะ ว้าย ฟุบ มือเธอเป็นโรคหรือไง ถึงปลักเฟินเย็นทำไม มือฉันลั่นเฉยๆนะ ท่าทางใช้ได้ดูอบอุ่นมาก ถ้าถ่ายรูปแล้วเอาไปอัพลงโซเชียลจะต้องดังระเบิดแน่ๆเลย เธอ